เขามี park ด้วยแล้วก็คือเขาบอกว่าที่ The Park ที่นี่เนี่ยเขาสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยครับใช่แล้วก็อย่างที่สำคัญคือตอนนี้คนให้ความสำคัญกับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมากกว่าการที่คนจะมีลูกแบบเป็นคนอะ
อืมอืมอืม
มากกว่าอะไรเงี้ยก็เลย
มันสามารถช่วยฮีลใจได้ในช่วง
ก็สามารถฮีลใจได้เพราะว่าคือหลายๆคนก็เขาอยากจะบอกว่าหมายถึงว่าหลายๆคนมีเขาพอเขาโตขึ้นนะครับเขาจะเห็นว่าจริงๆการมีลูกหรือว่าบางทีเขาอาจจะยังไม่พร้อมหรืออะไรประมาณนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงดีกว่าอะไรประมาณนี้ใช่ครับ
อ่าแล้วสำหรับเราเราถนัดฝั่งไหนมากกว่ากัน
ที่นี่ก็ตอบโจทย์ จริงๆเราเลี้ยงตัวเองก่อนครับ ลองเลี้ยงตัวเองดูก่อนนะถ้าสมมติว่าเลี้ยงตัวเองเราไม่รอดก็อาจจะยังไม่สัตว์เลี้ยงครับ
อ่า เออแต่ตอนนี้ก็ดูแบบว่ามั่นคงอยู่
ใช่ อ๋อก็อาจจะมั่นคงอยู่ครับผมใช่
ใน อืม
กิจกรรมเห็นบอกว่ามันมีมากมากมากมายทั้งมีฟังเพลงนั่งชิลอะไรอย่างนี้ต่างๆนานา
ใช่ ใช่ ก็คือเอ่อในเขาเรียกว่าช่วงอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าครับจะมีพี่ๆศิลปินวนเวียนกันมาเล่น
อา
ดนตรีให้ใครหลายๆคนได้ฟังกันคือมีพี่โอ๊ตปราโมทย์มีพี่ตู่ภพธรมีพี่แว่นใหญ่อะไรแบบเนี้ยครับผมก็คือเป็นแบบก็เป็น full band เลยก็สามารถมาติดตามรายละเอียดแล้วก็มาดูกันได้
สำหรับโอบตื่นเต้นไหมกับเทศกาลนี้ที่ใกล้จะมาถึงปลายปีอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบนะเพราะว่า festive อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาพักผ่อนแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนทุกคนหลายๆคนออกมาเฉลิมฉลองกันมีความสุขกันอะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่าเอ่อเพื่อนแต่ละกลุ่มจะมีความแบบเอ้ย มาเฉลิมฉลองกันปาร์ตี้กันมีความสุขคือเขาอยากจะบอกว่าทุกๆคนก็คือทำงานกันมาเต็มที่มากๆแล้วในช่วงต้นปีอะไรประมาณเนี้ยครับ
อา ครับผม
อ่ะให้ให้ฝากอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเทศกาลนี้เนาะ
ใช่แล้วก็สามารถใครที่รู้สึกว่าอยากจะพาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นพาคนที่รักพาครอบครัวมาเดินเล่นนะครับผมก็สามารถมาที่นี่ได้รับรองว่าคุณสามารถฝากท้องไว้กับที่นี่ได้อย่างแน่นอนแล้วก็มาฟังเพลงที่นี่ได้ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
อา ครับถ้าคุณโอบครับ
ขออัปเดตนิดนึง
ครับผม
เหมือนเราเป็นกระบอกเสียงเนาะ
ครับ
กับช่วงนี้ก็หลายคนก็ต้องโดนถามแหละเนาะกับการช่วยน้ำท่วม
ตอนอืม
ใช่
พอเราเจอเห็นหรือทราบเหตุการณ์อะไรเงี้ยอาตกใจไหม
อันนี้มันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เห็นแบบ
มันหนักขนาดนี้
ถ้าหนักขนาดเนี้ยเพิ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตครับผมรู้สึกว่าโอ้โฮคือวันนี้ที่ผมอ่านข่าวผมรู้สึกแบบ
อืม
ตอนที่อ่านข่าวรู้สึกน้ำตาคลอเหมือนกันเพราะว่ามีมีคนหมายถึงว่าตอนนี้ผมก็พยายามเอ่อพยายามช่วยเหลือทุกคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เนาะผมก็เลยรู้สึกว่าเออผมเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงแล้วกันในการประกาศประกาศว่าเฮ้ยมีเอ่อคนที่กำลังรอรับความช่วยเหลืออยู่ตรงนี้นะแต่คือคนที่ส่งมาครับเขาส่งมาใน X แล้วมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเหมือนกับมีคนแก่สองคนนะอีกคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
อ่าเหมือนที่ออกข่าว
อีก ใช่อีกคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วเมื่อวานอะไรเงี้ยแล้วก็คืออีกคนหนึ่งยังรอรับการช่วยเหลืออยู่ผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้โฮ มันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าแบบตอนนี้คือผมเห็นจากภาพผมเห็นจากวิดีโอคือ มัน มันยิ่งใหญ่มากจริงๆแล้วก็หมายถึงว่ามันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ทุกคนเหมือนแบบ ต้องการรอรับความช่วยเหลืออยู่
มีคนมาทักขอความช่วยเหลือเราเยอะไหมครับใน social ของเราอะไร
มีครับ หมายถึงว่ามีก็คือแบบอยากให้พี่ช่วยประกาศให้หน่อยได้ได้ไหมว่าเรามีคนที่กำลังเขาเรียกว่าอะไรอะรอรับการช่วยเหลืออยู่ตรงบริเวณนี้บริเวณนี้บริเวณนี้คือโอ้ก็เข้าใจว่าจำนวนคนน่ะหรือจำนวนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครต่างๆคืออาจจะยังไม่พอหรือว่าเขากำลังจะพยายามดำเนินการให้เข้าไปช่วยอยู่ก็เอ่อผมเข้าใจเพราะว่าตอนเนี้ยคือหลายๆคนไฟเริ่มใช้ไม่ได้
ประชาสัมพันธ์
เขาเรียกว่าอะไรอะ โทรศัพท์ในการติดต่อแบตมันก็จะหมดลงไป
สิ่งอำนวย
การ
เรื่อย
ความสะดวก
สื่อสารโดนตัดขาด
ๆ ใช่ การสื่อสารก็โดนตัดขาดไปด้วย ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ มันค่อนข้างยาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้กับคนทุก ๆ คนที่ตอนเนี้ย เอ่อ มีญาติหรือมีคนในครอบครัว หรือว่ามีคนรู้จักอยู่ที่นั่น อะไรประมาณนี้ครับ ก็พยายามช่วยเหลือได้เท่าที่ตัวเองจะสามารถทำได้
คนรู้จักหรือคนใกล้ชิดของเราได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมครับ
คือตอนนี้เหรอครับ เป็นเรื่องของการออกมาไม่ได้มากกว่า ในพื้นที่ของตัวเอง
อืม ก็มีใช่ไหมสำหรับตัวแบบญาติพี่น้องหรืออะไรของตัว
ใช่ ใช่ครับ คือไม่ได้เป็นถึงญาติหรอกครับ เป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่าเป็นครอบครัวของเพื่อน
อืม
อะไรประมาณนี้มากกว่า ก็รู้สึกว่า อืม คอยให้กำลังใจเขา หรือว่าอะไรที่สามารถช่วยเขาได้ก็จะพยายามช่วย หรือบางทีแบบ เอ่อ เห็นศิลปินทุก ๆ คนตอนนี้ก็พยายาม
ช่วยกันแชร์
ใช่ หมายถึงว่าพยายามช่วยกันแชร์แบบเต็มที่มาก ๆ เลย หรือว่าแบบพ บางคนที่จะสามารถแบบติดต่อหน่วยงานไหนได้ ก็สามารถติด แบบช่วยกันติดต่อกันอย่างเต็มที่เลย อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่า <tsk> เออ เราก็ไม่ได้อยากให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะทำให้ ช่วยเหลือให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างเราเขาบอกว่ามันเป็นเพราะภัยพิบัติธรรมชาติเพราะมันเป็น rainbow ไอ้ rain rain bomb
อืม ครับ
เกิดจากโลกร้อนน้ำมันนี้โอบเรารู้สึกไงด้วยความที่เราเกิดมาในยุคนี้ที่มันต้องเผชิญโลกร้อนในทุกปี
ใช่ อืม จริง ๆ แล้วผมรู้สึกว่ามัน หมายถึงว่าตัวเรา จริง ๆ แล้วเรา บางทีสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ รอบตัวเราอะเนาะ มัน บางทีเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างในการ อย่างเช่น
ใช้ชีวิต
เอ่อในการใช้ชีวิตด้วย แต่จริง ๆ แล้วบางทีมันอาจจะ เอ่อ เรา บางทีเราอาจจะใช้ชีวิตกันมาตาม เขาเรียกว่าอะไรอะ
วิถีที่เคยเป็นมา
วิถีที่เคยเป็นมาจนทำให้เรารู้สึกว่ามันเคยชินจนเรารู้สึกว่า
ความเคยชินเคยตัว
เออ บางทีการทำอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ มันอาจจะเกิด ทำให้เกิดปรากฏการณ์อะไรเหล่านี้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย บางทีคือบาง เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจหรือว่ารณรงค์กันในสิ่งนี้ หรือว่าอาจจะไม่ได้มีคนสนใจในสิ่งนี้มาก อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ จริง ๆ แล้วบางทีปัญหาอะ คือมันเกิดขึ้นแล้วอะ ตอนนี้มันแก้ มันอาจจะแก้ทันหรืออาจจะแก้ไม่ทัน คือบางทีมันอาจจะต้องกลับไปแก้ที่ต้นเหตุ หรือว่าบางที อะ ถ้ามันไม่ทันแล้วจริง ๆ คือเราก็ คือเรา หมายถึงทุกวันเนี้ยครับ เวลาเราเกิดปัญหาคือเราไม่มีใครอยากให้มันเกิด เราจะต้อง หมายถึงว่าสิ่งที่เราทำได้มากที่สุดคือเราจะต้องอยู่กับปัญหา หรือเราจะต้องคอยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้
ต้องปรับตัวไปกับปัญหานี่แหละ
ใช่เราต้องปรับตัว หมายถึงว่าชีวิตเราก็ต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตไปในทุก ๆ วัน อะไรประมาณนี้ครับผม ใช่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยมันเลยใน process ของการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมาหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะเคยชินกับสิ่งเหล่านั้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ครับขอย้อนถึงการช่วยเหลือสำหรับเรามีคน inbox มาขอความช่วยเหลือแล้วพอเราไปเจอว่าเขาแบบเสียชีวิตอย่างเงี้ยเราเราทราบเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างพี่โดมแบบว่าหดหู่ใจขนาดไหนอะเพราะว่า
หดหู่ใจผม
เราพยายามช่วยแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ทันในสิ่งที่เออ
คือผมว่าภัยพิบัติเหล่าเนี้ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เออ
พอมีคนมาขอความช่วยเหลือผม แล้วผมเห็นสิ่งเหล่าเนี้ย มันทำให้ผมรู้สึก อย่างที่ผมบอก ผมเสียใจอยู่แล้ว เพราะว่าหลาย
เออ
ๆ คนก็ต้องเสียใจ ผมรู้สึกว่า อืม ถ้าเราเตรียมการให้ได้ทันกว่านี้ หรือว่ามีอะไรในการเตือนภัย หรือว่ามีการประกาศอะไรให้ได้เร็วกว่านี้
อืม
ทุกคนน่าจะสามารถ เขาเรียกว่าอะไร อพยพออกมาในทัน ได้ทันในที่ที่เขาอยู่ ณ ตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ครับ
แบบเป็นกระบอกเสียงอีกสักรอบไหมเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มเป็นสีแดงเนาะหลายๆพื้นที่
ผมก็พยายามทำอยู่ครับ หมายถึงว่าในหลาย ๆ พื้นที่ไม่ใช่แค่เอ่อหาดใหญ่อย่างเดียว ยังเห็นเขาบอกว่าตอนนี้สตูล
มีจังหวัดอื่น
ตอนนี้เออสตูลก็เริ่มไป
น่ะก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันอะไรเงี้ย คือภาคใต้ในแต่ละภาคก็ตอนนี้ก็คือเกิดน้ำท่วมอุทกภัยกันค่อนข้างเยอะมาก ๆ เลย ใครที่รู้สึกว่าเอ่อตอนเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองมีครอบครัวหรือว่าตัวเองกำลังประสบภัยเหล่านี้อยู่ก็สามารถติดต่อหรือบอกผมมาก็ได้หรือ mention มาใน X หรือว่า inbox มาก็ได้ผมจะพยายามช่วยเหลือเท่าที่สามผมจะสามารถทำได้แล้วก็ผมจะทำให้เต็มที่
กับกลุ่มเพื่อนๆเองอะแบบมีใครแบบได้พูดคุยหรือว่าอยากจะมีแบบจัดเป็นการช่วยเหลือหรืออะไร
ๆเหมือนจูดอะไร
คืออย่างวันเนี้ยครับหลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยหมายถึงว่าตอนที่ผมหมายถึงว่างานนี้เสร็จอะผมก็จะไปช่วยพี่โอ๊ต
ที่สยาม
เออสยามเขาเปิดเออ
ที่สยาม ไวไลฟ์ระดมทุนหมายถึงว่าช่วยบริจาคน้ำท่วมคือจริงๆแล้วอ่ะหมายถึงเขาจะมีในการบริจาคหรือว่ามีการช่วยเหลือกันต่างๆของมูลนิธิพี่โอ๊ตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมได้
ค่ะ
ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในการช่วย
ใช่คือจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราถึงแม้ว่าตัวเราอาจจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่สุดท้ายแล้วมันมีคนที่เรารักมีเพื่อนของคนที่เรารักหรือว่ามีคนที่เรารู้จักอะไรที่นั่นอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็อยากทำให้มันเต็มที่มากที่สุดใช่ครับ
ต้องจับมือสู้ไปด้วยกันคนไทย
ครับ ใช่ครับ
เปลี่ยนโหมดไหม
เปลี่ยนโหมดเพราะว่ามาถึงซีเรียสเลย
เป็นโม เออขอขออัปเดตอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใกล้จะ
เราจะรักกันไปจนแก่
อะไรนะ
เราจะรักกันไปจนแก่
เออล่าสุดไม่พี่ปางไงถามเรื่องแบบเอ้ยมีคิดเรื่องอนาคตยังพี่ปางบอกรอห้าสิบก็ยังไหวอะไรเงี้ย
อืม อ๋อรอห้าสิบก็ยังไหว
แล้วเราเราเราจะรอถึงถึงไหม
หรือไงเราจะบอกให้เขารอไป
ถ้าห้าสิบผม
ถ้าไหวก็ยังรอไปอย่างเดียว
คือถ้าห้าสิบผมไม่แน่ใจว่าผมจะอยู่ถึงหรือเปล่า
ผมจะผมจะถึงห้าสิบหรือเปล่า
ชีวิตผมอาจจะอยู่ถึงหรือเปล่าคือเราก็รู้สึกว่าเออเราเราหมายถึงว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เขาบอกว่าคือเขาเคยผ่านอายุช่วงนี้มาก่อนนะเขาก็จะบอกผมอะว่าเขาก็จะบอกผมอยู่เสมอว่าเธอเธอทำอะไรเต็มที่เลยเธอทำตามความฝันของเธอให้เต็มที่เลยเธออยากเป็นศิลปินใช่ไหมเธอทำให้เต็มที่เลยโดยที่อย่าเอาเราเป็นตัวกดดันเขาก็เลย
เออ
อ๋อ
พูดแบบนั้นออกไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็คือฮะ
แล้วตอนแรกที่เราฟังเราแป้วมาว่าเออเธอทำไปเลยเธอไม่ต้องมา
มารอฉัน
หมายถึงใส่ใจ
เออ
อะไรอย่าง
หรือว่า
ไม่ต้องมาโฟกัส
เงี้ย
อุ๊ยจริงๆผมรู้สึกว่าเขาแมนมากเลยนะ
ฉัน
อ่า
เขาอยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่าเขาเคยผ่านสิ่งเหล่านั้นมาแล้วผมเลยรู้สึกว่าเออมันมันเป็นเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากมากดดันเราเพราะเขารู้สึกว่าจริงๆในช่วงเวลาในวัยเขาในตอนนั้นเขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่มันสนุกที่สุดแล้วอะให้เราทำไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่าเพิ่งหมายถึงว่าถ้ามันเกิดจากการที่ฉันกดดันเธอให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องแต่งงานนะมันจะต้องนู่นนี่นั่นนะหรือว่าตามคนรอบข้างจะต้องกดดันเธอว่าเธอจะต้องแต่งงานตอนอายุเท่านี้นะเขาบอกว่าอย่า อย่าให้มันเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้น มันไม่ได้เกิดจากความรู้สึกจริงๆของเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเออเราให้โอกาสเธอเราให้เธอใช้ชีวิตได้เต็มที่เลยอะไรเงี้ย
ซึ่งเราก็เต็มที่เลย
แล้วเราก็ไปทำ
ผมก็ใช้ชีวิตเต็มที่ไปด้วยโดยที่มองมองใช้คำว่ามองภาพในอนาคตไว้เหมือนกัน
แล้วภาพในอนาคตของเราคืออะไรอย่างไรบ้างครับ
ใช่ ภาพในอนาคต
เหมือนของเขาไหม
อะไรนะครับ
ภาพในอนาคตของเขาอ่ะเหมือนของเขา
เหมือนของเขาหรือยัง
ภาพในอนาคตของเขาเหรอในในของผมอะเหรอ
ไหมที่เขาวางไว้อ่ะ เออ
ภาพในอนาคตของผมก็ต้องมีเขาอยู่แล้ว
เออก็คือ
เออ
เออ
อยู่ด้วยกันไปจนแก่ห้าสิบเหมือนกันปะ
ห้าสิบห้าสิบเลยเหรอห้าสิบ
ก็เขาเขียน
ไม่ห้า
อย่างต่ำ
ห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบเขาเขาจะเริ่มห้าสิบอาจจะอาจจะเริ่มอาจจะ
เขาเพิ่งจะเริ่ม
เออ
เริ่มอยากแต่งงานเพราะว่าความสวยเขาจะอยู่ถึงอยู่แล้ว
อ๋อ ใช่เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีในการพัฒนาการทำหน้ามันค่อนข้างไปถึงจุดนั้นได้อยู่แล้ว
อ่า แกก็แรงเกิน
เออ
ผมก็ไปกับเขาไง
อ๋
อ๋อ
ตีอยู่กันเตียงข้างๆเลย
ก็คือจับมือกันเข้ามา
ใช่
ไปลิฟต์หน้าด้วยกันอย่างนี้เหรอไปแบบ
เอาอยู่แล้ว
อืม
ผมเป็นคนเชิญเขาเข้าวงการ
ล่าสุดก็เหมือนเพิ่งไปทำหน้าปะ
ผมเป็นคนเชิญเขาเข้าวงการ
อ๋อวงการทำหน้านี่เหรอ
ใช่ ที่ผ่านมาเขาบอกว่า อุ้ยเขาไม่เคยทำอะไรเลย ตั้งแต่มาเจอผมผมรู้สึกว่า อุ้ย ไอ้นี่มันทำไม่หยุดเลยเว้ย
เออ
เออ
เรียกว่าเป็นการดู
เราก็ต้องดูแลตัวเองอะเนาะ
เรียกว่าเป็นการดูแลดีกว่า
เลอะเป็นการดูแลตัวเอง ใช่ ผู้ชายดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องที่แปลก
อ่า
อืม
ครับผม
ระหว่างหน้ากับผมเขาห่วงอะไรมากกว่ากัน
หน้ากับผมครับ
เขาอะ
หน้ากับผมผมว่าก็พอๆกันนะ
เออ
คือถ้าสมมุติว่าให้พูดไว้ว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งเขามีสิวขึ้นมาหนึ่งเม็ดเนี่ย
เออ
จะเป็นเรื่อง
ใหญ่โต
เป็นเรื่องใหญ่โตมากๆเลย เป็นเรื่องใหญ่โตมากๆ คือไม่ว่าเขาจะทำงานอะไรอยู่ที่ไหนเสร็จเมื่อไหร่เขาจะต้องพุ่งไปที่คลินิก
เข้าคลินิกแล้ว
ไปกด
เลิศว่ะอืม
ออกให้หมด
เออ
หรือบางทีจะมีแบบบางทีคันมือบ้างกดออกแต่ไม่หมด
เออ
ต้นเหตุเป็นต้นเหตุเลย
เออ
ทำให้สิวอักเสบเหมือนเดิม
อ่า
ไปกว่าเดิมด้วย
เออคุณโหนดประทับใจไหมที่คุณปางเขาทำเป็นภาพแล้วก็เขียนข้อความในแต่ละรูปแต่ละรูปให้อะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ
เอ่อ ตอนแรกผมผมเห็นนะ
อันนั้นอ่ะ
ผมอ่านด้วย ผมอ่านด้วย
เออ
ถ้าไม่มีโอบนิธิ
เออ
นี่ผมเลยรู้สึกว่า เออ นี่เป็นการแช่งผมปลายๆหรือเปล่าว่าถ้าไม่มีผม
ไม่มันเป็นมันเป็นคำเริ่มต้นของเธอ
ไปดีเหรอไปดีมาดีเลยอย่างนี้เหรอ
เออ คือ say goodbye กันแล้วเหรอหรืออะไร
เออ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเป็น เป็น quote ของเพลงครับ หมายถึงว่าถ้าสมมุติวันนี้เราไม่มีคนที่เราแบบเรารัก
อืม เอาเหรอ
หรือว่าถ้าวันนี้เราไม่มีคนที่เรารู้สึกดี จะเป็นยังไง
เออ
อะไรประมาณนี้ ใช่
ความประทับใจ
ประทับใจไหมน้ำตาจะไหลเลยไหมอ่านปุ๊บอะ
เออ
เอ่อมีอะไรบ้างนะ
เพราะมันมีข้อความที่หวานมากใช
ทำสวยไปด้วยกั่น อะไรอย่างงี้ แล้วก็มีแบบพวกแบบ อะไรนะ ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้กิน
เราไม่ค่อยอยากดูแล้วคุณเลยเลื่อนผ่านเพราะว่าเราอิจฉา
อืม
อ๋อ ก็ ก็ดีใจนะที่ หมายถึงว่าที่
<laughs>
หมายถึงว่าที่ดีใจที่หลาย ๆ คนน่ะ เขาจะแบบ หมายถึงว่า
อืม
หมายถึงตัวเขาเองที่ เห็นในความใส่ใจ หรือว่าเห็นในความเป็นตัวของผมในแบบ ในบางโมเมนต์ อะไรประมาณเนี้ยครับ
ก็ engage นั้นดีเลยนะในแบบว่าคนแบบว่า
จริงเหรอ?
มากดถูกใจแบบว่าชื่นชมกันแบบความน่ารักของเลดี้ปาย
มันไม่มีปุ่มกดอิจฉาไง
อ๋อ เป็นความน่ารักของเลดี้ปรางโดยเฉพาะไม่ใช่ผมเนาะ
เออใช่
อ๋อ
หมายถึงว่าความน่ารักที่เขาทำให้กับเรา
ของเรา
อ๋อหมายถึงที่
ไง
เออคู่
เราทำให้
เขาแชร์
เราเออ
เขา
เพราะว่าไม่ค่อยเห็นเขาแชร์แบบแชร์ moment น่ารักอย่างเงี้ย
ผม
เออเราเป็น handmade เขาก็เลยต้องมา handmade มากเดี๋ยวกลัวแพ้คะแนนเขาตก
อ๋อ คะแนนเขาตกลดความนิยม
อืม เออเออ
เออ
จริง ๆ แล้วก็เป็นอะไรที่น่ารัก ๆ ครับ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้เขาปล่อยเพลงใหม่ด้วย มันก็เป็นเพลงที่สื่อสารเกี่ยวกับเหมือนเพลงที่เขาเขียนถึงแม่ว่าแบบ เออ หรือว่าหมายถึงครอบครัวเขา หรืออะไรประมาณเนี้ยว่า เออ จริง ๆ แล้วบางทีเราแค่ได้คิดถึงใครบางคนก็ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขมาก ๆ แล้ว และยังแบบ หมายถึงว่าทุกวันนี้ยังดู ก ยังเห็น ยังเฝ้าดูกันอยู่ไหม อะไรประมาณนี้ ใช่
อันนี้เขาทำเซอร์ไพรส์เราด้วยปะไอที่คลิปอันเนี้ยแบบเขาได้บอกเรามาก่อนแล้วนะว่าเขาจะมีการรวบรวมรูปหรืออะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์ยังไงครับ? เขาไม่บอก เขาไม่บอก
อ่า
เห็นไหม
เขาไม่บอก อยู่ดี ๆ บางทีคือผมอะไปทำงาน หรือไปทำอะไรแบบต่าง ๆ มันแบบไปทำงาน หรือในช่วงอัดเพลง หรือว่าอยู่ในสตู อย่างเงี้ย เขาก็หายไปโดยที่แบบไม่ทัก ไม่ตอบ ไม่แบบอะไรผมเลย ผมก็รู้สึก
ไปเก็บเองไปเก็บข้อมูลเองไปทำเอง
เออไปทำอะไรอยู่วะ อะไรอย่างเงี้ย จนมารู้ว่า อ๋อ ไปทำคอนเทนต์อันนี้กันอยู่
อ่า
เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์ เอ
เออแต่ก็น่ารักดีคนเอาไปแชร์กันเยอะแยะหมดเลย
อใช่ น่ารัก น่ารักดีคือหลาย ๆ คนชอบบ่นผมนะ หมายถึงว่าอย่างล่าสุดน้องตัว
ว่า
น้องตัวมาบ่นผม
น้องตัวเป็นไงโรคฮอร์โมนเก่า
ใช่ น้องตัวเดินมาบ่นผมบอกว่าพี่โอบอย่าทำอะไรที่มันเป็นบรรทัด เออเขาเรียกว่าอะไร เป็นบรรทัดฐานของชายไทยเยอะดิ
บรรทัดฐาน อ๋ออ๋อใช่สิเพราะว่าเขาอยากเพราะว่าผู้หญิงเขาอยากได้มีเธอบ้างที่ม้วนผมให้
แม่ง เขาก็จะบอกว่าเห็นไหมล่ะ เนี่ยลำบากผมอีก หรือแบบเพื่อนก็จะมาบอกว่าลำบากผมอีก จะต้องมีคนมาเป่าพงเป่าผมให้
เออ
อะไรอย่างงี้ ผมก็บอกว่า เอาผมทำเป็นปกติ
เออ
เขาแค่ได้เห็นโมเมนต์เหล่านั้นก็พอแล้วอะไรประมาณนี้
อ่าระหว่างปางกับผมเราห่วงอะไรของปางมากสุด
เอ่อ ปา
ระหว่างปางกับผมเขา
อ๋อ ผมอาจจะห่วงผมเขา
กลัวมันพัน
อืม
ใช่ ถ้ามันพันแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่
อ๋อ
อ๋อต้องปัญหาคือแก้อีก
เป็นเรื่องใหญ่เลย ใช่ ปัญหาคือต้องแก้อีก
เออ
ใช่
แต่ภาพอันนี้ตั้งแต่น่าจะไปได้ไปใช้ในพรีเวดดิ้งในแบบ
ผ้าไหน
พรีเซนชั่น
คราบเราต่างเราลาว
ของในงานแต่งเนาะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
หวังว่าเออ
Presentation
เออ
อ๋อ ผมมีเยอะกว่านั้นอีก
โอ้
อื
ย
ม
มั่นใจจ้ะ
อ่าใช่ ผม ผมเป็นคนชอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้ไง
อ่
เออแสดงว่ามีห
ใช่
า
ลายคลิปที่สต็อกไว้แล้ว
มีทั้งดีแล้วก็แบบหมายถึงว่าแบบที่เห็นเขาโมเมนต์ที่ทุกคนชอบเห็นเขาว่าโอ๊ยเขาสวยๆอย่างเงี้ยผมมีโมเมนต์ที่เขาแบบโก๊ะๆอะไรเยอะแยะมากมาย
อันนี้อันนี้อันนี้บอกหรืออวด
อันนี้ก็คือพูดให้ฟังเฉยๆ
อ๋อ
ไม่ได้บอกไม่ได้อวดกลางๆ
โอเครู้เรื่อง
และแล้วใกล้เทศกาลวางทริปไว้ยังไงบ้างเพราะว่าเห็น
โอ้ มึงจะไม่เจออบอีกเหรอ
ปีใหม่เหรอ
เออ
จริงๆแล้วปีใหม่ก็มี plan อยู่ผมอะ
ไปไหนไปไหน
ผมอะยังไม่ได้มี plan คือผมอะพยายามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อยังไม่ตั้ง plan เพราะว่ากันไปรับงาน
กลัวจะติดงานใช่ไหม
กันไปรับงานเลยปีใหม่มีคนชิงผมไปแล้ว
เออ กลัว
คือเขาชิงผมไปแล้ว
รับงานเหรอ
เขารับไปแล้วเปี้ยงเขาไปเขาดาวน์ที่เชียงใหม่
ไปเล่นคอน
อ่า
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าให้ทีมเซลล์ Love East ครับทำงานหน่อยครับ ผมอยากไปเล่นที่เชียงใหม่ครับ
เอ
จะได้
อ๋อ
อ
พาครอบครัวกับ หมายถึงว่าพา
ก็เลยไปขายคู่นู่นเลย
ใช่แค่นั้นเอง
แล้วสรุปได้ไหมเห็นผลไหม
ยังยังยังอาจจะยัง
ยัง
ก็ได้อยู่ในขั้นตอนพิจารณาอยู่ของ
อยู่ในขั้นตอนพิจารณาของลูกค้าอยู่ ถ้าสมมุติลูกค้าเห็นอยู่ก็ฝากด้วยนะครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวไม่เอาวันเด็กเหรอ
วันเด็กอย่าเอาวันเด็กสงกรานต์
ผมเลยวัยเด็กมาแล้ว